มาแล้วจ้า สินค้าคุณภาพจากค่าย LCS ค่ะ LCS ใครใช้ก็ง่าย ใครใช้ก็รวย วันนี้ปิ่นพาชมตัวผานบุกเบิกนะคะ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิกสาม by ยี่สิบสี่ นะคะ จากค่าย LCS ค่ะ ใส่แทรกเตอร์ สี่สิบห้า แรงถึง หกสิบห้า แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นผานบุกสาม by ยี่สิบสี่ ตัวจับน็อตหกนะคะ กระทู้ใหญ่ค่ะนี่ค่ะ ตัว สามสามสองหนึ่งศูนย์ นะคะ ตัวนี้นะ เป็นผานสาม by ยี่สิบสี่ สินค้าใหม่จากค่าย LCS นะคะ ใส่แทรกเตอร์ สี่สิบห้า แรงม้าขึ้นไปค่ะ งานไถบุกเบิกนะคะ มาแล้วนะ สินค้าคุณภาพจากค่าย LCS ตัวนี้คาน สาม นิ้วนะคะ ความยาวผานตัวนี้นะคะ ความยาวคานอยู่ที่ สอง เมตร ความยาวตัวผานอยู่ที่ สองเมตรสามสิบ นะคะ น้ำหนักพวงนี้ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัมค่ะ นี่ค่ะ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะคะ เป็นผานบุกเบิกใหม่จากค่าย LCS นะคะ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ตัวใบนะ ความกว้างของตัวผานอยู่ที่ หนึ่งเมตรสิบสอง เซนนะคะ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรสิบหก เซนนะคะ ความยาวของผานอยู่ที่ สองเมตรสามสิบ เซนค่ะ น้ำหนัก สี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ใส่แทรกเตอร์ สี่สิบห้า แรงม้าขึ้นไปตัวนี้ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับตัวนี้ค่ะ สินค้าคุณภาพจาก LCS นะคะ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สำหรับตัวผานบุก สามคูณยี่สิบสี่ ใหม่นะคะ รุ่นนี้จับน็อตหกนะคะ ใช้งานทนทานค่ะ นี่ค่ะ โครงใหญ่นะคะ ตัวนี้นะ เป็นตัวโครงใหญ่ เป็นผานสามนะคะ ผานสามตัวโครงใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สินค้าคุณภาพจาก LCS นะคะ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สอบถามได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่ที่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ค่าจัดส่งก็ตามระยะทางนะ สอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ